สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพจไขมันดีนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ มีท่าออกกำลังกาย ง่ายๆนะครับ สามารถออกกำลังกายที่บ้านมาฝากนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ การกระชับกล้ามเนื้อหลังนะก็คือท่า Bent Row นะครับ ก็อุปกรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้ดัมเบล นะครับ แล้วก็ท่านใดถ้าเกิดไม่มีดัมเบลอยู่ที่บ้านนะครับ ก็สามารถใช้ขวดน้ำได้ น้ำหนักก็ตามที่เราไหวเลย นะครับอ่ะเรามาดูกันเลยว่าเล่นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่น set up นะครับ ขากว้างเท่าช่วงสะโพกนะครับ จับดัมเบลขึ้นมาแล้ว นะครับดัมเบลอยู่ข้างลำตัวหรือว่าหน้าขานะครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ จะได้เห็นได้ชัดเจน โอเค พอ set up เสร็จแล้ว นะครับ พับตัวดันก้นไป คืองอตัวนะครับ แต่ งอโดยการพับตรงสะโพก นะครับ โอเค ส่วนน้ำหนักหรือว่าแขนนะครับ ทิ้งลงแนวดิ่งนะครับ ให้อยู่ประมาณหัวเข่า นะครับ อ่าหลังไม่งอนะครับ พยายามโฟกัสการดันก้นพับตัว เกร็งหน้าท้องดึงศอก บีบสะบักหลังนะครับ ต้องมีการ feel ในเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ โดยการบีบสะบักหลัง นะครับ ลองสังเกต ลายศอกจะอยู่ข้างลำตัวตลอดนะครับ อ่าศอกไม่กางหรือไม่ over จนเกินไป นะครับ target การดึงนะครับ ดึง เข้ามาหาเป้าหมายอยู่ที่สะดือ อ่าทำช้าๆ control ยืดอกรับ ตอนดึงที่สำคัญเลยการหายใจ นะครับ หายใจออกตอนเราออกแรง หายใจเข้าตอนเราผ่อนแรง ช้าๆ โอเค อ่า ทำอย่างน้อยสัก แปดถึงสิบ ครั้งนะครับ หรือประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งนะครับสำหรับท่านที่แข็งแรงแล้ว ในลักษณะเดียวกันนะครับ อย่างเช่นขวดน้ำนะครับ ก็ เล่นคล้ายๆกันเลยนะครับ ในเรื่องของการ feel กล้ามเนื้อก็เหมือนกันนะครับ ทุกครั้งหลังการเล่นเราควรจะมีการยืดเหยียดด้วยอ่ะเรามายืดเหยียดด้วยนะครับ จับมือทั้งสองข้างนะครับ แล้วออกแรงดันไปด้านหน้า อ่ะดูด้านข้างนะครับ ให้หลังตึงรู้สึกคลายนะครับ อย่างน้อย สัก สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ โอเคสำหรับท่าเล่นกล้ามเนื้อหลังนะครับ ก็ง่ายๆเลยท่า Bent Row นะครับ สามารถเล่นที่บ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำหรือว่าดัมเบลนะครับ หรือว่าไปสถานที่ออกกำลังกายนะครับ แค่นี้หลังเราก็กระชับสวยงามแล้ว